เดินแทบสะดุดล้มเมื่อเธอมองเธอมองทาง ใจนี้สะดุดรักรักมันตอกย้ำตัวที่สบตรา
โรงเรียนวัดทุ่งลาดหญ้า ลาดหญ้าวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา กาญจนบุรีเขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ มีนักเรียนจำนวน เก้าร้อยหก คน ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการ อำนวย ธรรมรังสี ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทุ่งลาดหญ้า ลาดหญ้าวิทยา ได้รับรางวัลทางด้านพระพุทธศาสนามาอย่างต่อเนื่อง อาทิเช่น โรงเรียนคุณธรรมสพทระดับ สี่ ดาว รางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ รุ่นที่ สิบสาม และรางวัลเสมาธรรมจักร แด่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา โดยกรมการศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม ทางโรงเรียนจึงมีแนวคิดที่จะเสริมสร้างผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรมมากขึ้น จึงพานักเรียนเข้าร่วมโครงการห้องเรียนต้นแบบ บทฝึกพัฒนานิสัยบัณฑิตนักปราชญ์เป็นปีแรก แรงบันดาลใจในการฝึกนักเรียนนะคะ ตามหลักห้องเรียนต้นแบบค่ะ ก็เป็นเพราะว่าเราอยากที่จะแก้ปัญหาพฤติกรรมนะคะ แล้วก็อยากจะ พัฒนา ปลูกฝังคุณธรรมที่ดีให้กับนักเรียนนะคะ อยากที่จะเปลี่ยนห้องเรียนที่เป็นห้องเรียนที่มีแต่วิชาการค่ะ ด้วยการให้เป็นห้องเรียนที่มีความสุขควบคู่กับมีคุณธรรม พร้อมกับมีความรู้ไปด้วยนะคะ ก็เลยเข้าร่วมโครงการ แล้วก็นำบทฝึกทั้งเจ็ดบทฝึกเนี้ยค่ะ มาให้นักเรียนได้ฝึกนะคะ ปฏิบัติบทฝึกที่หนึ่ง การเดิน เพื่อฝึกบุคลิกที่ดี มีสติอยู่กับตนตลอดเวลา ปฏิบัติบทฝึกที่สอง การถอดและวางรองเท้า เพื่อฝึกความเป็นระเบียบ ความรับผิดชอบ ความมีวินัย และช่วยลดปัญหารองเท้าหายในโรงเรียน ปฏิบัติบทฝึกที่สาม การแสดงความเคารพปฏิสันถานคุณครู เพื่อเสริมสร้างมารยาทที่ดี ความนอบน้อม การฝึกการรักษาสัจจะวาจาของตนเอง ปฏิบัติบทฝึกที่สี่ การเช็ดและทำความสะอาดโต๊ะ เก้าอี้ เพื่อฝึกการรักษาความสะอาด ความรับผิดชอบต่อสมบัติส่วนตนและส่วนรวม ปฏิบัติบทฝึกที่ห้า การจัดระเบียบการวางสิ่งของเครื่องใช้ เพื่อฝึกความมีระเบียบ ป้องกันการหยิบของผิด และจัดสิ่งของเครื่องใช้ให้เป็นหมวดหมู่ ปฏิบัติบทฝึกที่หก การนั่งสมาธิ เพื่อให้มีสติ ฝึกจิตใจให้สงบ สมองแจ่มใส พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ปฏิบัติบทฝึกที่เจ็ด การสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เพื่อฝึกจิตใจให้จดจ่อกับสิ่งที่ทำ สำรวมกาย วาจา ใจ รวมถึงการออกเสียงที่ชัดเจนและถูกต้อง
บทที่หนูชอบที่สุดคือการวางรองเท้า เพราะว่าเมื่อหนูวางรองเท้าเป็นระเบียบรองเท้าของหนูก็จะไม่หาย และหนูก็ไม่ต้องตามหาอีกเลยค่ะ หนูก็รู้จักการถอดและวางรองเท้าที่ถูกต้อง หนูมีระเบียบวินัยมากขึ้น หนูนำวิธีการวางรองเท้าไปสอนน้องๆ เวลาไปที่อื่นๆ หนูก็จะถอดรองเท้าส้นชิดเส้น เพราะหนูทำจนชินแล้วค่ะ หนูคิดว่าบทฝึกที่หนูนำมาใช้ ส่งผลดีต่อห้องเรียนและโรงเรียนของหนูมากค่ะ เพราะว่าโรงเรียนของหนูมีนักเรียนเยอะ ถ้าวางรองเท้าไม่เป็นระเบียบ ก็จะเกิดความวุ่นวาย แต่ถ้าวางรองเท้าเป็นระเบียบ หายก็รู้ดูก็งามตาค่ะ
หนูชอบการนั่งสมาธิค่ะ เพราะจะทำให้หนูมีสติ มีสมาธิ จะได้จำเรื่องที่คุณครูสอนได้ค่ะ บทฝึกที่หนูฝึกมานี้ นักเรียนโรงเรียนเราจะได้มีสติ คุณครูจะได้ไม่ต้องมาคอยดุ นักเรียนก็จะมีความสุข ผลการเรียนก็จะดียิ่งขึ้นค่ะ
ผมชอบบทฝึกการเดินครับ เพราะว่าถ้าเราเดินแล้วไม่เล่นกันเพื่อนก็ไม่ชนเรา มองดูเป็นแถวมีระเบียบมากขึ้นด้วยครับ สวยงามมากเลยครับ บทฝึกนี้ทำให้ผมเดินเรียบร้อยมากขึ้น มีระเบียบมากขึ้น ไม่เล่นรู้ตัวเสมอว่าเรากำลังเดินอยู่ มีสติและผมเดินสำรวมมากขึ้นครับ
หลังจากจบโครงการนี้นะคะ ก็มีแนวคิดค่ะว่าจะนำทั้ง เจ็ด บทฝึกนี้นะคะ มาปฏิบัติต่อนะคะ แล้วก็ขยายผลไปในระดับชั้นอื่นๆ ตั้งแต่อนุบาลจนถึงชั้นป หก นะคะ เพื่อที่จะให้เด็กๆเนี่ยมีคุณธรรมที่ดีมากขึ้น แล้วก็ต่อเนื่อง
โรงเรียนของเรามีเป้าหมายโดยอยู่บนพื้นฐานการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนของเรา เราอยากได้นักเรียนที่เป็นเด็กดีเป็นคนเก่ง เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้เกิดขึ้นกับนักเรียนก็คือในเรื่องของการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน โรงเรียนของเราเน้นในเรื่องของการปลูกฝังเด็กได้ลงมือปฏิบัติได้ลงมือทำเด็กได้เรียนรู้ขั้นตอนวิธีการต่างๆสามารถนำความรู้มาประยุกต์ใช้ปรับให้เกิดประโยชน์กับตัวเองได้ ในเบื้องต้นโรงเรียนวัดทุ่งลาดหญ้าลาดหญ้าวิทยาของเรานะครับก็ได้มีการประชุม ครูชั้นประถมศึกษาปีที่สามปีที่สี่เรามีการ พี แอล ซี กันนะครับพัฒนาการของนักเรียนนะครับในเรื่องของกระบวนการคิด ชั้นป สาม ป สี่เนี่ยมีกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการส่งเสริมความคิดของนักเรียนก็ดีเนี่ยกิจกรรมต่างๆที่เรามุ่งเน้นส่งเสริมให้เกิดขึ้นกับผู้เรียนการฝึกให้เรียนได้นั่งสมาธิการฝึกให้นักเรียนได้เข้าวัดนะครับมีกิจกรรมในวัดทุกวันเป็นประจำเนี่ยถือว่าเป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้อย่างแท้จริงและก็เกิดอย่างสม่ำเสมอครับ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน